กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในทางด้านของป้ายนำหน้าชื่อนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตรงข้างหน้าชื่อเล่นของฮูขี้นะคะ มีป้ายกำหนดอยู่ อันนี้เนี่ยจะเป็นป้ายเลเวลหนึ่ง เพียงแค่รวบรวมทีมทั้งหมด สี่ คน แล้วก็กดลงทะเบียนก็จะได้รับป้ายแบบนี้มาเลย ในส่วนของป้ายนั้นสามารถกำหนดชื่อได้นะคะ ก็แล้วแต่คนในทีมนะคะว่าจะตั้งชื่อทีมว่าอะไร แต่ก็คือไม่สามารถตั้งซ้ำกับป้ายอื่นได้ แต่อาจจะมีแบบใส่ฟอนต์พิเศษนะคะ หรือว่าใช้เทคนิคอื่นๆในการสร้างชื่อได้นะไอ้ป้ายชื่อเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะ ที่ในรายชื่อเพื่อนของเราก็จะมีพวกป้ายสีสันต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในทางด้านของการแข่งขันนะคะ ส่วนป้ายที่เห็นแบบรูปแบบอื่นเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันรอบก่อนหน้านี้นะ ซึ่งเป็นการแข่งขัน พี เค แบบทีมนะทุกคน ตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ปัดขวาไปตรงมุมล่างสุดนะคะ จะเป็นรูปไฟ อันนี้เพียงแค่มีเลเวลสามนะคะ ความนิยมรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนขึ้นไป ก็สามารถทำการรวมทีมกับผู้เล่นอื่นได้นะคะ ระยะเวลาการลงทะเบียนสามารถลงไปได้ตลอดจนถึงช่วงการแข่งขันเลย ถ้าใครจะเอาแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันก็ได้ แค่ลงทะเบียนก็ได้รับเลยทันทีนะ แต่ขอเตือนนะคะ สำหรับใครที่เคยเป็นหัวหน้าทีมการแข่งในรอบก่อนหน้านะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการตั้งชื่อด้วยนะ เพราะว่าชื่อใหม่ที่เราตั้งเนี่ย ชื่อเก่าจะเปลี่ยนไปตามชื่อใหม่ด้วย ไม่ต้องไปดูที่ไหนเลย ดูอย่างของฮูขี้นะคะ เพราะว่าฮูขี้เคยเป็นหัวหน้าทีมในการแข่งรอบรอบในตอนที่เป็นเนี่ยนะ ป้ายไตวาย ถ้าใครเคยมาเป็นน่าจะจำได้นะคะ ในการตั้งค่าป้ายก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรา แล้วก็ตั้งค่าป้ายจะอยู่ตรงข้างล่างกรอบรูปนะคะ อันนี้ที่เราได้รับมาจะเป็นแบบถาวรนะ แค่ลงทะเบียนนะคะ ก็ได้รับอย่างที่บอกไปเลเวลหนึ่งทันที ก็จะเป็นพื้นสีม่วงแบบนี้ แล้วก็มีอักษร มีรูปลักษณ์รูปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของป้ายนั้นนะคะ สามารถแก้ไขได้สองครั้งก่อนการแข่งขันนะ แต่แนะนำเลย ถ้าสมมุติว่าแก้รอบที่หนึ่งไปแล้ว เหมือนเขาจะคูลดาวน์ สามารถแก้ได้ในอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ แล้ว ระยะเวลาการแก้ก็ยังมีได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็คือมันจะมีเริ่มการแข่งขันรอบแรกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะ ในส่วนของชื่อนะคะ และคนอื่นก็ไม่สามารถแก้ไขได้นอกจากหัวหน้าทีมนะคะ หรือใครอยากได้ที่ป้ายสวยๆ เลเวลสอง สาม สี่ เงี้ย ก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขัน หรือเป็นเรื่องของการไปเปไก่ให้ทีมอื่น ที่เขาทำการแข่งขันแบบจริงจังนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในส่วนของการแข่งอีกทีนึง เพราะว่ารายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมากเลยทุกคน แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นของรอบการลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ ป้ายนั้นจะเป็นถาวรทุกป้ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายที่เราขโมยมา แล้วก็ป้ายที่เราไปเปย์นะคะ ถ้าสมมติหัวหน้าทีมเขาที่สร้างเขาเขาสร้างทีมใหม่ แต่เป็นเคยเป็นหัวหน้าทีมเก่า ไอ้ป้ายที่เราไปเปย์มาเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปตามหัวหน้าทีมที่เราไปเปย์มาเหมือนกันนะทุกคน อย่างของฉลามเนี่ย หัวหน้าทีมที่เขาแข่งก็คือพี่พัฒนะคะ เอส ซี เอส พัฒ ถ้ากรณีที่พี่พัฒเนี่ยเขาได้รวมทีมอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาเป็นหัวทีมอีกรอบ แล้วรอบใหม่เขาได้ตั้งชื่อทีมใหม่ ชื่อฉลามก็จะหายไปทุกคน เปลี่ยนไปตามชื่อใหม่ที่เขาตั้ง แต่อันนี้มั่นใจเลยว่าฉลามไม่หายไปไหนแน่นอน เพราะว่าเราคุยกันได้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่พัฒเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว <laughs> แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อฉลามเดิมนะคะ ก็คือไม่มีขีดข้างหน้าข้างหลังนั่นเอง ใครที่เคยเปย์นะ แล้วอยากได้แค่คำว่าฉลามอย่างเดียว อาจจะมีวันนั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าพี่พัดเขารวมทีมได้นะ <laughs> โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีค่านิยมนะคะ หูขี้ก็ขอแนะนำเลย ให้ไปแลกเอานะคะ ก็ถ้าใครก็เกลียนนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีระบบการแลกของขวัญด้วยนะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีกล่องของขวัญอยู่ จิ้มเข้าไป สามารถเริ่มการแลกเปลี่ยนได้นะคะ มันจะเข้ามาสู่หน้าต่างแลกของขวัญเนี่ย อันนี้จะมีแบบคนมาแลกอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคน กรณีที่เราอยากแลกเราก็แค่จิ้มไปตรงการแลกเปลี่ยนนะคะ สมมุติเรามีมอไซค์อยู่ เราอยากได้สี่ร้อย แล้วก็กดไปสองคัน อันนี้เราจะได้แต้มสี่ร้อย คือตอนนี้เรายังไม่ได้นะคะ เราแลกไป เราจะได้แต้มก็ต่อเมื่อมีคนมาแลกคืนของเรา หรือเราอาจจะไปแลกของเขา กรณีเนี่ยที่เขาแลกมาแล้วก็กดไปหนึ่งคันกดแลก เราก็จะได้รับแต้มมานะคะ ถ้าเรากดทัน ไม่พบรายการแลกของขวัญก็คือมีคนกดไปก่อนหน้าเราแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่กดแลกไปแล้ว แต่ไม่ได้ของขวัญคืนมา ก็ให้เข้าไปที่บันทึกการแลกเปลี่ยนนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถกดยกเลิกได้นะคะ กรณีที่ยังไม่มีใครมาแลกเปลี่ยนเรา ของขวัญก็จะกลับคืนมานะ เดี๋ยวดูนะ กดยกเลิกปุ๊บ ของก็จะหมดอายุ แล้วก็เราจะได้ของขวัญกลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ หรือจะเป็นการไปรับซื้อนะคะ ที่ตามเพจต่างๆ อันนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังการเกลียน เราต้องดูเครดิตในการซื้อขายดีๆด้วย ต้องมั่นใจนะว่าไอ้คนที่ขายเราอ่ะมันไม่เกลียนแน่นอน ที่แนะนำก็จะมีเพจของน้อง บี บี Team นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจของ PUBG Mobile นะคะ กลุ่มพูดคุย พูดคุย <laughs> เขาก็จะมีแอดมินนะคะ ที่เป็นคนกลางให้ ก็แนะนำให้มีกลางด้วยนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ในการซื้อขายอะ กรณีมีกลางเราก็จะมั่นใจได้ส่วนหนึ่งละ เราจะไม่โดนเกลียนนะ แล้วก็การซื้อเนี่ยจะช่วยประหยัดในการ เสีย ยู ซี เสียเงินด้วยนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่น แต้มเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทประมาณนี้ มีอะไรอีกนะ ก็สำหรับใครที่จะลงแข่งนะคะ แล้วก็อยากได้ของรางวัลอื่นๆเนี่ยก็ แข่งไปแบบไม่ต้องอะไรมากก็ได้ ลงแต้มกันคนละ สองพัน หรือ ห้าพัน อะไรประมาณนี้ต่อรอบนะคะ จะแพ้หรือชนะก็ว่ากันไปก็อาจจะได้ไปถึงรางวัล พี เค สาม ก็อาจจะได้นะคะ เพราะว่า พี เค สาม เนี่ยเขามีของรางวัลเป็นท่าเต้นนะ อันนี้เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อคนที่ลงทะเบียนการแข่งทำการแข่งขันเท่านั้นนะ กรณีที่ไปเปย์ให้คนอื่นเนี่ยเราจะได้รับมาแค่ป้ายนะคะ ในส่วนของป้ายที่เราไปเปย์ก็จะไม่สามารถทำการเอามาแก้ไขในส่วนของอักษรได้ แล้วก็ป้ายที่ไปเปย์เนี่ย กรณีที่เราไปเปย์เขาตอนที่เขาทำการแข่งได้แค่เลเวลหนึ่งอยู่ ถ้าเขาแข่งไปจนถึงได้ป้าย เลเวลสอง สาม สี่ ป้ายของเราก็จะมีการอัพตามเจ้าของป้ายด้วยนะคะ ใครที่ไม่ค่อยมีงบก็แนะนำให้ หาเพื่อนมา ลากเพื่อนมาสี่คน อย่างที่บอกไป ก็สามารถจะเป็นแบบตั้งชื่อข้างหน้าชื่อเล่น เป็นเดอะแก๊งอะไรอย่างเงี้ยสี่คน ใครไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับ รูปลักษณ์ของป้ายหรือว่าความสวยของป้ายนะคะ แค่ลงทะเบียนก็ได้รับเลย ป้ายเลเวลหนึ่ง สีม่วงๆแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ การแข่งก็มีด้วยกันทั้งหมดแปดรอบพูดไปยังวะ เออ <laughs> เพราะว่าตอนนี้นึกอะไรได้ก็พูดนะคะ ไม่ได้มีบีฟไม่ได้มีอะไรนะ ก็อย่างที่บอกไปใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ของรางวัลอื่นๆเนี่ย มันก็ อืม ถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยาก มันก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งเราด้วยว่าคู่แข่ง เราอะที่เราแบบจับคู่เจอในแต่ละรอบของการแข่ง เขาจะแข่งจริงจังไหม หรือว่าเขาแค่ลงเฉยๆ แต่หลังๆมาเนี่ย รอบหลังๆมา เท่าที่หูขี้เห็นนะ คนจะแค่ ลงทะเบียนการแข่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แบบ ตั้งใจที่จะมาแข่ง แค่รวมทีมแข่ง แต่ไม่ได้แข่งเลย ไม่มีแต้มเลย ส่วนมาก <coughs> ผู้เล่นในการแข่งเนี่ยจะเจอกับ พี เค ศูนย์ ตลอดระยะเวลาการแข่งเลย อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีให้ เราก็อาจจะเก็บไปถึง พี เค สี่ อะไรเลย ถึงขั้นนั้นเลยก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ลองลองดูกันไปทุกคน ตอนแข่งอ่ะ เราจะเจอคู่แบบไหน แต่ถ้าไปเจอแบบคู่ตึงๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบ ปล่อย ปล่อยไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าแข่งทั้งหมดมันแปดรอบใช่ไหม คะแนนสูงสุดที่ได้รับต่อรอบก็จะประมาณ หกสิบ หกสิบสาม คะแนนประมาณนี้นะคะ หกสิบสาม คะแนนนี่คือเล่นถึงหลักสี่ล้านนะ <coughs> เป็นคะแนนรวมทีมนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ไม่ค่อยสบาย โอเค เดี๋ยว รูปแบบของการแข่ง เราจะมาพูดกันอีกทีในช่วงของการเริ่มการแข่งไปแล้ว ก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลการแข่งให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์ก็มาคอมเมนต์กันได้ เพราะว่าฮูขี้เนี่ย ก็ทราบเท่าทุกคนนั่นแหละ แค่มีข้อมูลบ้างนิดหน่อย เวลาแบบ เราไปเล่น เราไปทำ หรือว่าเราไป หาข้อมูลมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ข้อมูลมาจากข้างบนนะคะ เราไม่ได้เป็นแอดมินเนาะ เราก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะคะ ทราบเท่าที่ทุกคนทราบนั่นแหละ จะทราบมากทราบน้อยก็เพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เราผ่าน ผ่านการแข่งขัน ผ่านการเล่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้ข้อมูลบ้างนิดหน่อย ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> ก็แค่ใครอยากได้ป้ายสีม่วงธรรมดาก็แค่ลงหาเพื่อนมาสี่คนเท่านั้นจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย